ที่เรา บรรพชาอุปสมบทเข้ามา เราจึงเคารพพระพุทธเจ้าแบบสุดโต่งสละเป็นสละตาย ชีวิตทั้งชีวิต คือมอบให้กับพระพุทธเจ้าเลย สละเป็นสละตายเรานี่ถ้าไม่สามารถทรงมรรคทรงผลได้ขอตายซะ ทำวินัยจะไม่มีคำว่าด่างพร้อย ไม่มีคำว่าขุดดินดาจ้าใช้เงินใช้ทอง ใช้โทรศัพท์โทรแก๊ปจนถึงวันเราสิ้นลม เราพูดให้ฟังตรงนะครูบาอาจารย์จะว่ายังไงเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ เดะยุยงให้ลูกศิษย์ลูกหาใช้โทรศัพท์โทรแก๊ปซื้อโทรศัพท์โทรแก๊ปให้ลูกศิษย์ลูกหาใช้เกิด แนะนำพร่ำสอนให้ลูกศิษย์ลูกหาใช้เงินใช้ทองให้ลูกศิษย์ลูกหานั่นใช้จ่ายปัจจัยใช้เงินใช้ทองเหมือนทาง โลกทางสงสารเขาเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย เป็นพระอรหันต์อรวินเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ แต่เราถือว่าผู้นั้นประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไม่มีวันที่จะจบสิ้นพรหมจรรย์ ความเคารพไม่มีนี่ พระเทวทัตจบสิ้นพรหมจรรย์ไหม นั่นไปจบสิ้นอยู่ที่มหาเวจีนรกนั่นพวกเรา มีสติมีกำลังปัญญาบ้างไหม ทำวินัยถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษา อย่างนั้นก็เป็นพระอรหันต์หมดทั้งโลกที่ อย่างนั้นก็เหมือนกับทางโลกเขาที่ ไปไหนมาไหนก็ใช้จ่ายเงินทองมีลูกมีเมียโทรศัพท์โทรแก๊ปเหน็บหูเหมือนทั้งโลกเขาที่ นี่เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายเพียงพูดให้ฟัง ทำวินัยทำไมเราถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษามันเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นพระเถรเณรชีบาสิกาที่จะต้องรักษาหลักธรรมหลักวินัยนี่ ให้เปรตให้ผีตัวไหนมารักษาดิให้หมูให้หมาตัวไหนมารักษาใช่ไหมล่ะนั่นน่ะถ้าทำวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่นี่ถ้าทำวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่นี่ สมบูรณ์บริบูรณ์ใครเป็นผู้รู้ฟื้นหรือฟื้นพระพุทธศาสนาล่ะ ก็มีแต่พระอรหันต์ล้วนๆนี่ยุคปัจจุบันนี่เห็นไหมล่ะ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต150 ปีชาติกาล หลังมาก็หลวงตาบัวเรานี่ แล้วทุกวันนี้มีไหมล่ะ นั่นมีแต่พระอรหันต์เปรตพระอรหันต์ผีทั้งโลกนี่มันเป็นอย่างนั้นนี่พูดให้ฟังนะเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอกแต่เราก็เตือนใจเรานั่น เห็นครูบาอาจารย์นี่ทำลายหลักธรรมหลักวินัยเหมือนฆ่าพ่อเรา ใครจะเป็นผู้รักษา ใช่ไหมล่ะมีแต่พระอรหันต์ล้วนนี่ ทำสังคายนาครั้งแรกก็พระอรหันต์ล้วนนี่ครั้งที่สองก็พระอรหันต์ล้วนครั้งที่สามก็พระอรหันต์ล้วน แล้วจะว่าไงล่ะ มีปุถุชนผู้ที่หนาด้วยกิเลสเข้าไป ทำสังฆกรรมใหญ่อย่างนี้ไหม หรือฟื้นหลักธรรมหลักวินัยก็มีแต่พระอรหันต์เท่านั้นเดี๋ยวพวกเราจะว่าไง บวชมาก็จะบอกว่านี่เป็นพระอรหันต์หมด ไม่ต้องถือศีลนี่ไม่ต้องทำอะไรอยู่อย่างนี้ ลงอุโบสถก็ไม่ต้องลงอุโบสถดูที่ ศีลไม่ต้องรักษาไม่ต้องแสดงอาบัติ อย่างนั้นบวชมาให้มันเลย ดูการเทศแต่ละกันนะ ต้องเป็นการเทศที่อยู่ด้วยเหตุด้วยผลตามธรรมตามวินัยนั่น ประพฤติปฏิบัติตามมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาก็คือธรรมคือวินัยนั่น ไม่ใช่ว่าประมาทหลักธรรมหลักวินัยทำลายหลักธรรมหลักวินัยอวดอ้างตัวเองว่าเป็นพระอรหันต์นั่นมันจะจมในมหาเบจีโลกต่อไปต่อไปเหมือนพระเทวทัตเราพูดให้ฟังเราพูดถึง